สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri ดอท คอม สแลช ช็อป ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ หนิงจะใช้ไหม Memory นะคะ ขนาดเบอร์ ยี่สิบ หรือว่า หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ เข็มที่ถักนะคะ หนิงจะใช้เข็มหัว สอง มิลนะคะ แล้วก็จะมีที่คั่นลาย เข็มเก็บงานนะคะ อย่างนี้ จะใช้เป็นโลหะหรือว่าใช้เป็นพลาสติกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ตัวนี้ต้องใช้กิ๊บนะคะ กิ๊บทั่วไป เดี๋ยวจะวัดขนาดกิ๊บให้ดูนะคะ เออถ้าเพื่อนๆมีกิ๊บที่ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ใช้ได้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะคะ ความกว้างกว้างสุดของเขา แล้วก็ความยาว ห้าเซนครึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเล็กนะ ไม่ได้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักเลยนะคะ เราจะเริ่มนะคะด้วยการพันไหมนะคะ มาที่นิ้วแบบนี้ค่ะ บิดนะคะ ให้ปลายด้านสั้นอยู่ข้างบน พาดเข็มนะคะ เกี่ยวไหม จิ้มลงไปในห่วงวงกลมนะคะ ตัวนี้เราเราไม่นับว่าเป็นหลักนะคะ เราก็จะดึงให้เขาแน่น ล็อกหลักไปนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ถักคอทอนะคะ แบบนี้ ทั้งหมดสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ให้รูดไหมเข้ามานะคะ เขาก็จะมีลักษณะชิดกันแบบนี้นะคะ เราจะถักวนเป็นก้นหอยนะคะ ในหลักถัดไปนะคะ เราก็จะจิ้ม จิ้มตรงหลักตรงนี้นะคะ ให้เขาเชื่อมเป็นวงกลมนั่นเอง เราจะถักคอทอสองครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน มันจะแน่นๆหน่อยนะคะ อันนี้หลักตัวที่หนึ่งในหลักที่หนึ่งนะคะ ให้ขั้นลายไว้เลย แล้วก็ถักคอทออีกครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ หลักถัดไปก็เหมือนกันค่ะ ก็คือถักคอทอสองครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง นะคะ หลักถัดไปเหมือนกัน หนึ่ง สอง หลักสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง ในแถวนี้ทั้งหมดจะมีแปดหลักด้วยกันนะคะ แถวต่อมานะคะ เราก็จะถักหลักต่อหลักนะคะ ก็คือถักแปดหลักนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือถักทั้งหมดนะคะ เอ่อ อีกแปดแถวนะคะ จิ้มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา เราจะคั่นลายไว้ ตรงหลักแรกนะคะ เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าอันนี้คือตรงที่เราเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ก็ถักทั้งหมดนะคะ แปดหลัก แล้วก็แปดแถวนะคะ หนึ่ง สอง อืม ต้องชิดกันหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ พยายามจับนะคะ ให้เขา งุ้มลงนะคะ ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวหนิงจะถักนะคะ ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมันจะถักซ้ำแล้ว แล้วก็ตัวขั้นลายนะคะ ถ้า ถ้าเราคิดว่าเรานับได้เรื่อยๆเนี่ย แล้วเอ่อไม่หลงนะคะ ไม่ต้องขั้นก็ได้นะคะ ของหนิงเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะนับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ จะนับแถวเนี่ย ให้มีกระดาษนะคะ แล้วก็เราก็ติ๊กนะว่าเราถักได้กี่แถวแล้ว แล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เอาละ เดี๋ยวของหนิงจะถักไปเรื่อยๆนะคะ นี่แถวใหม่นะคะ ถ้าตรงนี้เกะกะนะคะ ให้ ดึงเขาลงมาไว้ข้างล่างก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาสิบแถวแล้วนะคะ ก็คือนับจากสองแถวสองแถวล่างใช่ไหมคะ แล้วก็ถักแปดหลักมาแปดแถวนะคะ ทีนี้นะคะเราจะทำการเพิ่มหลักนะคะ ก็คือหลักถัดมาถัก คอทอสองครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน นี่นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ถักเดี่ยวสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักคอทอสองครั้งลงในหลักเดียวกันอีกหนึ่งชุดนะคะ ต่อมาค่ะ เดี่ยวสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะแถวต่อไปเนี่ย เราจะถักแบบหลักต่อหลักนะคะ ก็คือตอนนี้เขาจะเพิ่มเป็นสิบหลักแล้วนะคะ ก็จะถักสิบหลักเนี้ยไปสองแถวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แถวที่สอง ทีนี้นะคะ เราจะเริ่มทำช่องนะคะ สำหรับใส่ขาเขาแบบนี้ค่ะ เขาจะมีขาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะทำช่องสำหรับใส่ขาด้วยนะคะ ถัก เดี่ยวสี่ก่อนนะคะ ปกติหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง ถักแน่นนะคะ โซ่ แล้วก็ข้างล่างค่ะ เราเว้นสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็มาหลักถัดมาเลยนะคะ ถักเดี่ยวสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เขาก็จะมีช่องเล็กๆแบบนี้นะคะ เรายังไม่ต้องอ่าในแพทเทิร์นที่หนิงทำนะคะ หนิงยังจะไม่ใส่นะคะ จนกว่าจะถักได้สูงตามที่ต้องการนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะถักนะคะ หลักต่อหลักไปอีกนะคะ ก็คือถักสิบหลักนะ อ่ามาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเจอโซ่สองตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้คล้องไปเลยนะคะ แล้วก็ถักคอทอค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็หลักถัดมานะคะ จิ้มตรงหลัก ถักไปอีกสี่หลักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะถักหลักต่อหลักไปอีกสองแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แถวที่หนึ่งนะคะ ต่ออีกหนึ่งแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างนี้นะคะ เราก็ให้ขั้นลายไว้ก่อนนะคะ วิธีการนำกิ๊บมาใส่นะคะ หนิงจะปิดอย่างนี้ก่อน สอดเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยให้เขากดให้เขาเด้งขึ้นมา นี่นะคะ สอดเข้ามาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะพอดีหัวกิ๊บตรงนี้เลยนะคะ เราก็กดปิดไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถักปิดตัวงานนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดอย่างนี้นะคะ ก็ให้ทำการเย็บได้นะคะ หนิงจะถักปิด เกี่ยวเส้นในนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ เกี่ยวเส้นในของฝั่งนี้นะคะ แบบนี้ อืม เกี่ยวไหมมานะคะ รอหอ แบบนี้ค่ะ เกี่ยวเส้นในให้ดูจริงๆมันถักง่ายนะคะเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้ก็เกี่ยวเส้นใน รอหอนะคะ เส้นใน จับยาก เส้นในนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีเส้นในปึ๊บ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงมาหนึ่ง เกี่ยวไหมมาหนึ่งห่วง แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ เราก็จะตัดปลายไหมเลย แบบนี้นะคะ จัด จัดเรียงเขานะคะ จัดแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนิงก็จะเก็บปลายไหมนะคะ เออ ใช้หัวใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็จิ้มลงไป ปื๊ด เนี่ยนะคะ ก็เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายนะคะที่เลยออกมา ตัวไหมเราจะเก็บมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะใช้ คือหนิงอะใช้ เอ่อ เส้นเล็กถักนะคะ เพราะว่าหนิงรู้สึกว่ามันละเอียดกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้เส้นใหญ่นะ แล้วเวลาติดอะค่ะ มันเหมือนจะไม่ค่อยแน่นนะคะ แต่พอมันเป็นเส้นเล็กและบาง มันจะแน่นค่ะ เนี่ยนะคะ ผลงานที่ได้ จริงๆหนิงก็ถักไว้แล้วหลายสีเลยนะคะ ซ้อมมือไว้เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราจะไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มนะคะ เราอาจจะใช้เป็นไหมที่เป็นสีเหลือบ เป็นสีสี ให้เขาถักออกมาแล้วก็มีลายของเขาเองอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลากหลายสีเลยนะคะ ที่ทำไว้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราซื้อกิฟใช่ไหมคะ ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็เอามาเพิ่มมูลค่านะคะ ยิ่งถักแบบนี้หุ้มแบบนี้นะคะ มันจะดูแบบพรีเมียมนะ แต่ว่าบางคนก็ อาจจะซื้อมาแล้วอาจจะ เย็บ หรือว่าใช้กาวอะนะคะ ใช้กาวทาแล้วก็ใช้ผ้าหรืออะไรติดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าพอเป็นงานถักใช่ไหมคะ มันจะดูแบบเรียบร้อยเหมือนกันไปหมดทั้งอันอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปถักกันนะคะ ก็ถักง่ายๆค่ะ แล้วก็ทำขายได้นะคะ ต้นทุนไม่เยอะด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นไอเดียนะคะ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะคะ หนิงอาจจะทำคลิปสำหรับทำถักของตกแต่งกิฟแต่ละตัวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะ หนิงยังมีอีกหลายวิดีโอเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ